จังหวัดราชบุรีเพิ่มโรงพยาบาลสนามระดับอำเภอรองรับผู้ป่วยโควิด -19 นายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมนายบุญลือประเสริฐโสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี แพทย์หญิงปาจรีอารีรบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องติดตามความคืบหน้า การปรับปรุงอาคารสถานที่โรงพยาบาลสนาม อำเภอดำเนินสะดวก เพื่อขยายเตียงให้สามารถรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ได้มากขึ้น ซึ่งสถานที่แห่งนี้โรงพิมพ์นิยมกิจได้ซื้อกิจการต่อ และอนุเคราะห์ให้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามของอำเภอดำเนินสะดวก เบื้องต้นปรับปรุงแล้ว 2 อาคาร และกำลังเร่งปรับปรุงอีก 1 อาคาร โดยจะรองรับผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเขียว คือไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อย ล่าสุดมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาแล้ว 23 คน จากทั้งหมดที่สามารถรองรับได้ 50 เตียง หากจำเป็นก็จะสามารถขยายได้อีกค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้กล่าวว่าจังหวัดราชบุรีพบผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องเร่งตั้งโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ ซึ่งมีภูมิลำเนาในจังหวัดราชบุรีที่ไปทำงานที่อื่น พร้อมกันนี้ยังได้เตรียมสถานที่กักกันตัวแก่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด โดยโรงพยาบาลสนามที่อำเภอดำเนินสะดวกแห่งนี้ จะช่วยระบายผู้ป่วยของโรงพยาบาลดำเนินสะดวกที่มีอาการน้อย และใกล้จะหายแล้วมาพักรักษาตัวก่อนกลับบ้าน เป็นการช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลค่ะ